สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชามาตรฐานการปฏิบัติงานธุรกิจค้าปลีกเบื้องต้นนะคะ โดยอาจารย์ภัททิยา พีงามค่ะ มาเข้าสู่บทที่ 5 กันแล้วนะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะสำหรับวิชานี้เนาะ บทที่ 5 เนี่ยว่าในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยในร้านค้านะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าระบบรักษาความปลอดภัยในร้านค้ามันคืออะไรนะคะ นักเรียนเคย เข้าไปในห้างแล้วก็จะมีตัวชิปเล็กๆติดอยู่ในตัวสินค้าไหมคะ หรือเดินผ่านประตูแล้วมีเสียงดัง เตือนสัญญาณการขโมยต่างๆ หรือแม้กระทั่งเข้าไปเนี่ยกล้องวงจรปิดจับตาเราเต็มเลยนะคะ เรามาดูกันเนาะ อันนี้เบื้องต้นคือสิ่งที่เป็นระบบป้องกันความปลอดภัยในร้านนะคะ เบื้องต้นเลยเนาะ เรามารู้จักกันเลยนะคะ ในยุคปัจจุบันนะคะ ธุรกิจค้าปลีกนะคะ มีการแข่งขันสูงมาก ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยในร้านนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันการสูญเสียของสินค้าเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานและก็ลูกค้าด้วยนะคะ รวมถึงป้องกันชื่อเสียงและทรัพย์สินของธุรกิจ การนำระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัย มาใช้นะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในการทำงานมากขึ้นนะคะ สัญญาณความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ภัยคุกคามที่สามารถเกิดขึ้นในร้านค้าที่เราต้องเผชิญนะคะหนึ่งเลย การลักขโมยสินค้า บริษัทไม่ต้องการสิ่งนี้ แต่เราก็ห้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรู้จักป้องกันนะคะ การลักขโมยสินค้านะคะ รวมถึงการขโมยของลูกค้าพนักงานนะคะ หรือแม้แต่กลุ่มอาชญากรรมเองนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ของหายชิ้นหนึ่งขาดทุนแน่นอนค่ะ จะขาดทุนมากขาดทุนน้อยขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินค้านั้นๆ แต่ถ้าเป็นขโมยอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะแค่ชิ้นเดียวถูกต้องไหมคะ ต้องเน้นความเสียหายที่รู้สึกว่าผู้ประกอบการคือขาดทุนแน่ๆนะคะ ต่อมานะคะ การฉ้อโกงนะคะ เช่น การคืนสินค้าปลอมนะคะ การใช้บัตรเครดิตที่ถูกขโมยนะคะ หรือการทุจริตภายในองค์กรเองนะคะ เรื่องการทุจริตในองค์กร ไม่อยากให้มีองค์กรไหนเกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็ห้ามกันไม่ได้ นะคะ คนเราเนาะนิสัยต่างกันนะคะ การฉ้อโกง การอยากได้สิ่งของคนอื่น เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของมนุษย์ที่ไม่มีคุณธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีกลโกงต่างๆนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นมันเป็นภัยคุกคามที่สามารถต้อง เมื่อเราพบเจอในองค์กร เราสามารถพบเจอได้เช่นกันนะคะ ต่อมาก็คือภัยธรรมชาตินะคะ เช่นอัคคีภัย น้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายมหาศาลเลยนะคะ ต่อโครงสร้างแล้วก็ตัวสต็อกสินค้าต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครสามารถห้ามมันได้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ ภัยธรรมชาตินะคะ แผ่นดินไหว ฝนตก น้ำท่วม ไฟไหม้ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เลย ถูกต้องไหมคะ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดแผ่นดินไหว ตึกอาคารร้านค้าเราถล่ม เกิดความเสียหายมหาศาลเลย ถูกต้องไหมคะ สินค้าชำรุด โครงสร้างอาคารพัง ก็ต้อง หาทุนมาลงทุนใหม่ ก็กำไรแล้วก็หดหาย ก็ต้องหาทุนมาลงทุนอีก ถูกต้องไหมคะ เพื่อซ่อมแซมอาคารให้กลับมาใช้งานได้ ให้กลับมาขายสินค้าได้นะคะ เหตุการณ์ความรุนแรง เช่น การปล้น การจี้นะคะ หรือการก่อกวนเนาะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของคนเราอยู่แล้วนะคะ ต่อมาเนาะในห้างก็ต้องมีระบบป้องกันนะคะ หรือระบบกล้องวงจรปิดหรือ CCTV นั่นเองนะคะ และการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ระบบกล้องวงจรปิดนะคะ เป็นหัวใจสำคัญของระบบรักษาความปลอดภัยภายในร้านเลยนะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยบันทึกเหตุการณ์เพื่อตรวจสอบย้อนหลัง แต่ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องปรามนะคะ ที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย การวางแผนตำแหน่งกล้องวงจรปิดนะคะ ต้องครอบคลุมทุกพื้นที่ที่สำคัญ เช่น ทางเข้า ทางออก จุดชำระเงินนะคะ แล้วก็มุมอับต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังนะคะ การลงทุนในกล้องวงจรปิดนะคะ ต้องมีความละเอียดสูง แล้วก็มีฟังก์ชันในการซูม ที่จะช่วย ให้สามารถระบุตัวบุคคล แล้วก็รายละเอียดของเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนนะคะ นอกจากนี้แล้วการเชื่อมต่อกล้อง CCTV เข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ยังช่วยสามารถเฝ้าระวังจากระยะไกลผ่านระบบมือถือเราด้วยอีกนะคะ หลักการเลือกกล้องเนาะหรือการติดตำแหน่งต่างๆนะคะ มันต้องมีฟังก์ชันต่างๆมากมายนะคะหนึ่งเลยค่ะ ต้องเลือกกล้องที่มันเหมาะสมนะคะ กล้องมีความละเอียดสูง พร้อมฟังก์ชัน Night Vision และก็บันทึกเสียงได้นะคะ มันดียังไงหากเกิดเคสเกิดเหตุการณ์ต่างๆ กล้องไม่มีคุณภาพ ซูมเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นหน้าคนผู้กระทำผิด หรือแม้กระทั่งเสียงยังไม่ได้ยินเลยนะคะ เสียงยังไม่เท่าไหร่ ภาพถ้าไม่เห็นภาพไม่คมชัด เราไม่สามารถ ใส่รายละเอียดจับคนร้ายให้เราได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณภาพกล้องไม่ได้นะคะ มองไม่ชัดไม่เห็นว่าเขาขโมยอะไรออกไปหรือเขาทำอะไรผิดนะคะ ต่อมานะคะตำแหน่งการติดตั้งนะคะ ต้องครอบคลุมถึงทางเข้าทางออกจุดชำระเงินมุมอับ แล้วก็พื้นที่จะเก็บสินค้าเพื่ออะไรคะ ทางเข้าทางออกเป็นหัวใจสำคัญเลย เข้าออกทางไหน โจรมาทางไหนนะคะ เขาหยิบของไปทางไหนออกทางไหน แล้วก็เขาชำระเงินไหม ของทุกชิ้นผ่านการชำระเงินหมดทุกชิ้นใช่ไหม ดูได้ทั้งหมดมุมอับ ช่วงที่มุมอับคือช่วงที่แบบมุมที่ ตามหัวมุมเลี้ยวต่างๆ ที่แบบ อยู่ตามซอกอะไรเงี้ยค่ะ ควรมีกล้องนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดเสี่ยงที่เกิดการลักเล็กขโมยน้อยสินค้าหายได้ง่ายนะคะ พื้นที่จะเก็บสินค้าหรือ back stock ข้างหลังนะคะ ก็คือพื้นที่จะเก็บเนาะ เพราะว่าพื้นที่ส่วนตรงนั้นนะคะ จะมีสินค้าไปรวมกันเป็นมหาศาลเลยนะคะ หยิบฉวยกันไปได้ง่ายสินค้าชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ต้องมีกล้องเพื่อดู นะคะว่า มีความเสียหายหรือมีสินค้าหายไหม บางอย่างตั้งเรียงกันไว้สินค้าหายไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็สามารถใช้กล้องค่ะซูมไปได้ว่าสินค้าที่หายไปเป็นอะไร แล้วก็ใครเป็นคนหยิบไปนะคะ เวลาเกิดเคสต่างๆนะคะ กล้องวงจรปิดสำคัญมากๆเลยนะคะ จากประสบการณ์จริงคือพอมีเคสปุ๊บสิ่งที่เขาต้องการดูอย่างแรกเลยที่เขาจะต้องมาดูคือกล้องวงจรปิด แล้วก็หาทุกมุมทุกเหตุการณ์ให้ได้จากกล้องทั้งหมดเลยนะคะ จะจับโจรผู้ร้ายก็ต้องเช็คกล้องนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่า หลักฐานที่ดีที่สุดก็คือภาพการเคลื่อนไหวหรือแม้กระทั่งเสียงนะคะ เวลาเราจะมาทำเคสทำคดีจับคนร้าย เขาจะไม่ฟังไม่ยอมรับถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะ การสำรองข้อมูลนะคะ เป็นการจัดเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์หรือฮาร์ดไดรฟ์นะคะ ภายนอกเพื่อความปลอดภัยนะคะ การบำรุงรักษาต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ทำความสะอาดกล้องอย่างสม่ำเสมอ ถ้ากล้องตัวไหนไม่เคยเช็คทำความสะอาด ความคมชัดของภาพมีมุมอับมีหยากไย่มาปิดบังความชัดเจน เรียบร้อยค่ะ เวลาทำเคสมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยดูแลรักษามันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ระบบการขโมยสินค้านะคะ ปกป้องสต็อกของคุณเองเลยนะคะ เทคโนโลยีการขโมยนะคะ ช่วยลดการสูญเสียของสินค้าได้อย่างมีนัยสำคัญเนาะ ระบบเหล่านี้นะคะทำงานโดยการติดแท็กหรือเซ็นเซอร์กับตัวสินค้านั่นเองนะคะ และจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อสินค้านั้นถูกออกจากร้านโดยไม่ได้ผ่านการชำระเงินที่มันถูกต้องนะคะ แท็กและเซ็นเซอร์ ส่วนใหญ่ก็จะติดกับสินค้าประเภทเสื้อผ้ารองเท้าและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือสินค้าขนาดเล็กๆ แล้วก็มีมูลค่าสูงๆนะคะ ก็มักจะติดแท็กกันขโมยไว้นะคะ ต่อมาการสแกนนะคะ การสแกน RFID เนาะเป็นการใช้คลื่นวิทยุติดตามสินค้า เหมาะสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าที่สูงๆนะคะ ต่อมาเป็นประตูตรวจจับนะคะ ติดตั้งบริเวณทางออกเพื่อตรวจจับแท็กที่ไม่ได้มีการถูกปลดออกไปนะคะ และกล่องป้องกันสินค้านะคะสำหรับสินค้าที่มีขนาดเล็กมีราคาสูง เช่นเครื่องสำอางหรือยา ก็จะมีตัวล็อกไว้นะคะ เราต้องชำระเงินก่อนถึงจะ ปลดออกไปได้แล้วก็ผ่านประตูออกไปได้เช่นกันนะคะ การจัดระบบตรวจสอบพนักงานและก็ลูกค้านะคะ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เชื่อถือได้ภายในร้านค้าเริ่มต้นจากการตรวจสอบแล้วก็จัดการพฤติกรรมของพนักงานและลูกค้าอย่างมีระบบนะคะ การตรวจสอบประวัติพนักงาน ก่อนการจ้างงานนะคะ เป็นการเช่นการตรวจประวัติอาชญากรรมนะคะ สมัยนี้นะคะ ก่อนเข้างานนะคะ บางบริษัทนะคะ จะต้องให้ เราอะค่ะที่จะสมัครงานไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมก่อนนะคะ ว่าเราเคยมีประวัติอะไรติดตัวมาบ้างนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบก่อนที่จะรับบุคคลคนนี้เข้ามาทำงานนะคะ ถ้าเคยมีประวัติขึ้นมาลักเล็กขโมยน้อย บริษัทไม่เอาทันทีนะคะ ติดยาเสพติดก็ไม่รับเลยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อมั่นให้เกิดความซื่อสัตย์เกาะต่อการทำงานในองค์กรนั้นๆนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การจัดฝึกอบรมพนักงานเกี่ยวกับการตรวจจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยของลูกค้านะคะ และการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันนะคะ ในส่วนของลูกค้านะคะ การสังเกตผ่านกล้องวงจรปิด และก็การวางตำแหน่งของพนักงานในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ สามารถช่วยยับยั้งการลักขโมยได้นะคะ รวมถึงการใช้มาตรการส่งเสริมการขายที่โปร่งใส และสร้างความประทับใจที่ดีให้กับลูกค้า เพื่อลดโอกาสในการเกิดปัญหาต่างๆนะคะ การตรวจประวัติพนักงานเนี่ย เดี๋ยวนี้เน้นมากๆเลยนะคะ เพราะเขาอยากรู้ว่า พนักงานที่เขาจะรับเข้ามาทำงานเนี่ย เคยมีพฤติกรรมอะไรมาที่มันผิดกฎหมายไหมนะคะ มันก็จะขึ้นให้เราถ้าเราเคยมีคดีความต่างๆนะคะดำเนินคดีอยู่ มีการสแกนลายนิ้วมือเก็บประวัติ ทุกอย่างก็จะขึ้นในประวัติอาชญากรรมของฐานข้อมูลของตำรวจทั้งหมดเลยนะคะ การสังเกตพฤติกรรมนะคะ บางครั้งลูกค้าคนนี้มาบ่อยมากๆ แต่ไม่เคยซื้อสินค้าออกไปเลยสักครั้งหนึ่ง แต่ก็มาทุกวันมาทุกวัน เป็นการสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าแล้วว่าเขามาทำไม นะคะ ไม่เคยมาสอบถามแต่เดินจุดเนี้ยบ่อยๆ ทุกวันเลย เป็นการสังเกตว่าเขามาทำอะไรนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการลักขโมยสินค้าออกไปนั่นเองนะคะ <coughs> ต่อมานะคะ การควบคุมการเข้าออกของสินค้าและก็ตัวบุคคลนะคะ การจัดการไหลเวียนของสินค้าและก็บุคคลอย่างมีระบบ เป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการสูญเสียนะคะ และการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต การใช้ระบบการควบคุมเข้าออก เช่น คีย์การ์ด ระบบสแกนนิ้ว ลายนิ้วมือนะคะ หรือรหัสผ่านสำหรับพื้นที่หวงห้ามนะคะ ก็จะช่วยจำกัดบุคคลที่สามารถเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บสินค้าที่มีมูลค่าสูงหรือพื้นที่ที่ เป็นข้อมูลสำคัญได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การบันทึกการตรวจสอบเข้าออกสินค้าทุกชิ้นนะคะ ตั้งแต่การรับเข้าจนถึงการขาย หรือการย้ายไปคลังสินค้าอื่นๆนะคะ จะช่วยให้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของสินค้าได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ป้องกันการถูกลักลอบออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ในส่วนของพนักงานเองนะคะ ทุกเช้าเนี่ยเหมือน บางบริษัทก็จะเป็นในระบบสแกนหน้าเข้าทำงานนะคะ ในของส่วนของพนักงานก็จะมีเข้าประตูพนักงานอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ห้ามเดินผ่านเข้าออกของประตูลูกค้านะคะ เมื่อเข้ามาสแกนหน้าเสร็จก็จะมี แผนกต่างๆนะคะ ทั้งผู้จัดการ ทั้งแผนกป้องกันการสูญเสีย LP ต่างๆ ตรวจเช็คเราก่อนเข้าทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งของต้องห้ามของบริษัทต้องห้ามนำเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเข้าถึงการทำงานแล้วก็เมื่อถึงพื้นที่จัดเก็บต้องมีการสแกนหน้าสแกนนิ้วเข้าทำงานต่างๆแล้วบางบริษัทก็จะไปสแกนนิ้วก่อนเข้าเริ่มทำงานนะคะ เมื่อเข้าทำงานแล้วถึงขั้นการตรวจสอบสินค้าเข้าออกต้องมีการบันทึกตรวจนับอย่างละเอียด มีการเช็ค มีการนับทุกอย่างอย่างรอบคอบนะคะ ก็ถ้าเป็นพนักงานเองนะคะ ตัวพนักงานเองก็ต้องระบุให้ชัดเจนชื่ออะไรอยู่แผนกไหนนะคะ เลขรหัสพนักงานคืออะไร เป็นการบ่งบอกพนักงานคนนี้เพื่อไม่ให้เอาใครมาสวมรอยเป็นพนักงานนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทได้เช่นกันค่ะ การติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมยและก็ระบบเตือนภัยนะคะ เป็นอีกขั้น หนึ่งนะคะในการป้องกันการสูญเสียที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเมื่อร้านปิดทำการแล้ว ระบบเหล่านี้จะตรวจจับการบุกรุกแล้วก็สัญญาณเตือนไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเจ้าของร้านทันทีนะคะ การเลือกใช้ระบบที่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว เช่นเซ็นเซอร์เปิดปิดประตู และปุ่มตกใจนะคะ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้อย่างครบวงจรนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การเชื่อมโยงระบบเตือนภัยกับศูนย์เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าจะมีผู้ตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเวลาใดก็ตามนะคะหนึ่งเลยนะคะในการเลือกนะคะต้องเลือกประเภทระบบก่อนเนาะเป็นแบบมีสายหรือไร้สายนะคะ ใช้กับ ให้เหมาะสมกับร้านค้าขนาดแบบไหนนะคะ ต่อมาเนาะติดตั้งเซ็นเซอร์นะคะ ควบคุมทุกจุดนะคะ เช่นประตูทางออกหน้าต่างแล้วก็ทางเข้าทางลับต่างๆนะคะ 3นะคะ ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ อาจจะโทรไปทางโทรศัพท์หรือศูนย์เฝ้าระวังต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วเนาะต้องมีการทดสอบระบบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในบริษัทเนาะต้องมีมาตรการป้องกันอัคคีภัยนะคะ เป็นการฝึกซ้อมแล้วก็ บทบาทของพนักงานนะคะ ใน ทุกบริษัทค่ะ จะต้องมีการซ้อมอพยพหนีไฟทุกปีเลยนะคะ ฝึกต่างๆให้เกิดความชินนะคะ หากเกิดภัยอะไรขึ้นมาไฟไหม้ เราก็ต้องทำเป็นนะคะ ทางบริษัทจะต้องมีการฝึกอบรมพนักงานในทุกๆปีนะคะ หรือการ ฝึกอบรมอพยพหนีไฟ แล้วก็การฝึกอพยพอัคคีภัยต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ จะต้องมีครูฝึกจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาฝึกให้เรา เช่นการใช้ถังดับเพลิง ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เราควรทำอย่างไรนะคะ จะมีการฝึกจาก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาฝึกให้กับทางบริษัทนะคะ มาตรการการป้องกันอัคคีภัยและก็ภัยธรรมชาตินะคะ จะต้องมีการติดตั้งตรวจจับควันนะคะ หรือหัวกระจายน้ำที่ถังดับเพลิงเนาะ จัดเตรียมถังดับเพลิงในจุดที่เข้าถึงง่าย แล้วก็ตรวจสอบถึงสภาพเป็นประจำนะคะ กำหนดเส้นทางหนีไฟแล้วก็ป้ายทางออกฉุกเฉินที่มันชัดเจนนะคะ วางแผนรับมือกับภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวนะคะ คราวนี้บทบาทหน้าที่ของพนักงานแล้วก็การรับมือฉุกเฉินต้องทำยังไงบ้างนะคะต้องมีการฝึกอบรมพนักงานนะคะ เกี่ยวกับการสังเกตพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะคะ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ รักษาความปลอดภัยเบื้องต้นค่ะ และขั้นตอนการรับมือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น การลักขโมย ไฟไหม้ หรือภัยธรรมชาติเป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการซักซ้อมแผนฉุกเฉินเป็นประจำนะคะ จะช่วยพนักงานมีความพร้อม และสามารถปฏิบัติขั้นตอนได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะคะ การสร้างวัฒนธรรมองค์กร การสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กรนะคะ โดยให้พนักงานทุกคนนะคะตระหนักถึงความสำคัญของ การรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และก็ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดกับ ร้านค้าของคุณได้นะคะ จากประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานบริษัทองค์กรต่างๆมาเนาะ เขาจะต้องมีฝึกซ้อมทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ หากนักเรียนนักศึกษาไปฝึกงานในสถานที่ต่างๆ สถานประกอบการต่างๆ ถึงล่อไม่เขาฝึก เราก็ต้องไปฝึกเช่นกันนะคะ เพื่อความพร้อมในสิ่งที่มันจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ โอเคเนาะ จบไปกันแล้วนะคะ บทที่ 5 นะคะ ใกล้ถึงบทสุดท้ายแล้วนะ อย่าลืมทำการบ้าน ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ในบทที่ 5 นี้นี่ อาจารย์ก็ฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ลองกลับไปทบทวนดูเนาะ ไปดู ห้างหรือสิ่งที่เราสถานประกอบการที่เราทำงานก็ได้ ของบริษัทเรามีระบบรักษาความปลอดภัยเรามีอะไรบ้างที่เราเห็นอยู่ในทุกๆวันนะคะ ลองไปคิดวิเคราะห์กันดูนะคะ แล้วก็นำ สิ่งที่อาจารย์สอนที่เรามาเรียนกันนะคะนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ ในสถานประกอบการอื่นๆนะคะ เนาะก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำงานนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ในบทถัดไปนะคะ